สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในทุกวันพุธที่วิวจะนำเอา บทละครเรื่องรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าวันนี้จะเป็นตอนหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่ามันจะคลี่คลายเรื่องราวที่ขมวดปมมาอย่างยาวนานก็คือ ประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างพระรามกับนางสีดานั่นเองค่ะ คิดว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะเกิดอะไรขึ้น มันจะคลี่คลายได้ยังไงความตึงเครียดที่ปูกันมาตั้งหลายต่อหลายตอน จะไปจบลงที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ พระรามจบการออกเดินป่าแก้ชงเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดินทางกลับเมืองมาที่เมืองอยุธยานะคะ ซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยพระรามก็ยังไม่หมดความทุกข์ใจค่ะ ก็ยังรู้สึกว่าเมื่อไหร่นะฉันจะได้นางสีดาคืนมาเป็นของตัวเองสักที วันๆก็ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรนะคะ นอกจากกอดลูกทั้งสองคนค่ะ แล้วก็นอนร้องไห้ไปนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าพระรามจะทุกข์ทนขนาดไหนก็ตาม แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่ดีใจมากๆเลย นั่นก็คือพระอินทร์นั่นเองนะคะ พระอินทร์ผู้เป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเหล่ายักษ์เหล่าอสูรทั้งหลาย รู้สึกดีใจมากๆที่พระรามเนี่ยออกเดินทางปราบยักษ์ไปทั่วดินแดน ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ฝั่งกรุงลงกาก็ตายเรียบแล้ว ยักษ์ฝั่งบูรพาก็ตายเรียบแล้วนะคะ ดังนั้นพระอินทร์ค่ะก็เลยขนเทวดานางฟ้านะคะ ไปเยอะมากๆๆๆๆๆๆไปเฝ้าพระอิศวรค่ะ ประมาณว่าอยากไปเล่าให้พระอิศวรฟังนะว่า ตอนนี้พระนารายณ์ซึ่งอวตารลงไปพระรามเนี่ยปราบยักษ์เสร็จแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อไปรายงานแบบนั้นนะคะ ด้วยความยินดีปรีดาค่ะ พระอิศวรก็เลยบอกว่าอ้าวจริงเหรอ โอ้ในที่สุดพระนารายณ์ก็ปราบยักษ์ได้ตามจุดประสงค์ที่อวตารลงไปแล้ว ดังนั้นพวกเรามาปาร์ตี้ฉลองกันดีกว่านะคะ ว่าแล้วค่ะพระอิศวรก็บอกให้พระอินทร์เนี่ยเอาเทวดานางฟ้าต่างๆ ที่พามานะคะจับระบำรำฟ้อน dance กันฟลอร์กระจุยค่ะ เรียกได้ว่า dance กันข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ dance เริงร่ากันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอิศวรก็บอกว่าโอเคทุกคนหยุดปาร์ตี้ได้แล้วได้เวลาที่เราจะมาคุยงานกันแล้วค่ะ ดังนั้นพระอินทร์กับพระอิศวรนะคะ ก็เลยมีการคุยงานกันเกิดขึ้น พระอินทร์เนี่ยนะคะบอกพระอิศวรค่ะบอกว่าตอนนี้ทุกคน happy หมดแล้วเทวดานางฟ้าก็ happy ไม่มีเหล่ายักษ์มาก่อกวน มนุษย์ก็อยู่กันร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีใครมาขัดขวางความสุขอะไรทั้งสิ้น เหล่ายักษ์ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไรทั้งหลาย แต่มีคนหนึ่งนะคะที่ทุกข์ใจหนักมาก คนคนนั้นก็คือพระรามนั่นเอง พระรามผู้เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขทุกคน ตัวเองกลับเศร้านะคะ ซึ่งพระอิศวรก็ถามว่าเอาแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอ พระอินทร์นะคะก็เลยเล่าให้พระอิศวรฟังค่ะว่า ตอนนี้พระรามกับนางสีดาเนี่ยงอนกันอยู่ นางสีดาไม่ยอมกลับเมืองนะคะทำให้พระรามเนี่ยจะต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนั่งร้องไห้ฟูมฟายเหมือนคนอกหักทุกวันค่ะ ซึ่งพระอิศวรก็รู้สึกว่าเออปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่า ตอนนี้เราเชิญพระรามอวตารลงไปเป็นเหมือนบิดาแห่งโลก ส่วนพระลักษมีเนี่ยหรือว่านางสีดาก็เป็นมารดาแห่งโลก พ่อกับแม่ทะเลาะกันบ้านมันไม่มีทางมีความสุขได้หรอก ดังนั้นนะคะ ต้องทำยังไงก็ได้ให้สองคนนี้ดีกันค่ะ พระอิศวรก็เลยคิดได้ว่า อย่ากระนั้นเลยเรานี่แหละควรจะไปเป็นคนกลางทำให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาดีกันนะคะ ดังนั้นนะคะ พระอิศวรก็เลยส่งรถค่ะไปรับนางสีดาขึ้นมาจากเมืองบาดาลนะคะ ซึ่งพอไปถึงเนี่ยนะคะก็ไปแจ้งให้นางสีดารู้ประมาณว่าเออเดี๋ยวจะมารับไปพบพระอิศวรนะอะไรต่างๆ นางสีดาก็ดีใจค่ะ ประมาณว่าโอ้ผู้เป็นใหญ่แห่งโลกเชิญไปพบ อย่างนี้มันเป็นมงคลกับชีวิตมากๆค่ะ นางสีดาก็เลยแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรค่ะ ซึ่งเมื่อขึ้นไปถึงเนี่ยพระอิศวรก็เริ่มถามก่อนเลย ประมาณว่าพระอิศวรนี่จะเรียกนางสีดาว่าลักษมีนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นพระลักษมีที่อวตารลงไปเนาะ แม่ลักษมีเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟังซิ ไปงอนกันอีท่าไหนกับพระนารายณ์ เจ้าเนี่ยก็เป็นคู่กัน ข้าก็ให้อวตารลงไปคู่กัน ไปงอนอะไรกันเล่าให้ข้าฟังหน่อย นางสีดานะคะก็เริ่มเล่าเรื่องราวตั้งแต่หนหลังประมาณว่าก็ตั้งแต่ท่านให้เราอวตารกันลงไป ทศกัณฐ์มันก็จับข้าไปนะ ข้าก็ครองความเป็นบริสุทธิ์ได้ตั้งนาน พระรามก็ไปช่วยกลับมา ข้าก็ลุยไฟโชว์เดี๋ยวเทวดานางฟ้าเห็นกันหมด ปรากฏว่าหลังจากอยู่กันได้มาตั้งนานจนข้าตั้งท้องเนี่ยนะ อยู่ดีๆวันนึงเนี่ยมันก็มีทาสของข้าเนี่ยให้ข้าวาดรูปทศกัณฐ์ให้ดูค่ะก็วาดให้ดูวาดเสร็จปรากฏว่าลบไม่ออกพระรามกลับมาพระรามหึงสรุปก็เลยสั่งฆ่าข้าข้าก็เลยจะต้องไปตกระกำลำบากอยู่ในป่าโอ้ยเรื่องเยอะมากมายนี่แหละประมาณนี้แหละถ้าใครอยากรู้เรื่องราวเต็มๆนักไปฟังย้อนเอาทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะคะใช่ค่ะเนียนโฆษณานะคะทุกคนดังนั้นกลับเรื่องต่อค่ะหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะพระอิศวรก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้การแล้วข้าจะไกล่เกลี่ยให้นะสีดาโถน่าสงสารจังเลยอ่ะอ่ะอ่ะพระอินทร์ไปหาคนเชิญพระรามมาสิพระอิศวรนะคะก็เลยส่งรถอีกคันนึงค่ะไปรับพระรามมานะคะพระรามก็ไม่ได้มาคนเดียวพระรามก็ขนน้องๆมาด้วยขนหนุมานมาด้วยนะคะซึ่งก่อนออกมาเนี่ยพระรามก็ไปบอกแม่ว่าเออแม่เดี๋ยวผมจะไปสวรรค์แล้วนะซึ่งถ้าเป็นมนุษย์ปกติฟังแบบนั้นก็จะรู้สึกว่าอ้าวลูกจะตายเหรอลูกแต่ว่าเคสนี้นะคะคือมันมีความไปเยี่ยมกันได้ไงดังนั้นแม่ๆนะคะก็บอกว่าอ่ะไปคุยกับพระอิศวรดีๆนะลูกพูดจาให้มันดีๆให้เข้าหูท่านนะได้ข่าวว่านางสีดาก็ไปรออยู่ตรงนั้นแล้วก็น่าจะหมดปีชงของลูกแล้วแหละตามที่พี่เพกทำนายไว้ดังนั้นพูดจาดีๆนะลูกจ๋าอย่าก่อเรื่องอะไรอีกแค่นี้ก็เล่ากันมายาวหนึ่งร้อยสิบหกตอนแล้วถ้าลูกไปก่อเรื่องอะไรอีกมากมายกว่านี้ทะลุสองร้อยตอนแน่ลูกจ๋าอย่าก่อเรื่องเยอะเลยนะจ๊ะซึ่งพระรามก็รับคำแม่นะคะแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปค่ะเมื่อขึ้นไปถึงนะคะพระอิศวรก็เริ่มทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยค่ะก็เริ่มถามประมาณว่าอ่ะไหนพระนารายณ์เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแยกกับนางสีดาได้นางสีดาเขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ฟังเนี่ยจริงไม่จริงยังไงเจ้าทำแบบนี้จริงเหรอเจ้าสั่งฆ่านางสีดาจริงหรือเปล่าซึ่งพระรามนะคะก็รู้สึกผิดแล้วค่ะก็ก้มหน้าก้มตาสงบเสงี่ยมเจียมเจียมแล้วก็บอกว่า ใช่ก็ข้าก็ทำทุกอย่างข้าผิดไปแล้วข้ารู้สึกผิดมากเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะพระอิศวรด้วยความฉลาดนะคะ ก็มองไปแล้วก็คิดว่า อืมถ้าพูดแค่นี้นางสีดาไม่หายงอนหรอกตามสไตล์ผู้หญิงนะกำลังงอนอยู่ต้องหาคนมาเข้าข้างให้ได้เยอะๆเอาให้สะใจหนักๆก่อนแล้วก็ให้ผู้ชายรู้สึกแบบแพ้ผิดรูปเลยอะถึงจะรู้สึกว่าโอเคฉันชนะและฉันยอมก็ได้นะคะดังนั้นพระอิศวรค่ะก็เลยหันไปด่าพระรามโชว์เลยนะคะประมาณว่านี่พระนารายณ์จำไม่ได้เหรอตอนที่มาลาข้าบอกว่าจะอวตารลงไปข้าให้พรอะไรข้าให้พรเอาไว้บอกว่าให้พระลักษมีอวตารลงไปด้วยแล้วก็ขอให้บริสุทธิ์ผุดพองต่อให้ใครอยากยุ่งก็ยุ่งไม่ได้ถ้ามาแตะตัวขอให้ร้อนเป็นไฟนี่ไงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยแตะตัวนางสีดาไม่ได้แล้วเจ้าจะมาสงสัยอะไรนางสีดาอีกก็รู้อยู่ว่านี่คือพระลักษมีมารดาแห่งโลกผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องไร้ราคีใดๆทั้งปวงลุยไฟก็ลุยโชว์แล้วเทวดานางฟ้าก็เห็นกันหมดกล้าดียังไงขัดคำสั่งข้าเหรอไปสงสัยความบริสุทธิ์ใจของนางสีดาเนี่ยพระรามได้ยินแบบนั้นนะคะก็ตกใจร้องห่มร้องไห้เรียกได้ว่าไม่อายชุมนุมเทวดาเลยนะเทวดาเฝ้ากันอยู่เต็มหมดพระรามก็นั่งน้ำตาหยดติ่งๆนะคะหยดลงพื้นแบบติ้ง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 ไปมาแล้วก็แบบข้าผิดไปแล้วข้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วข้าข้ารู้สึกผิดแล้วข้าแบบจังหวะซวยอะขอโทษจริงๆไม่รู้จะทำยังไงให้มันแก้ไขสิ่งนี้ได้อีกแล้วนะคะพระอิศวรก็เลยช่วยด่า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 ค่ะด่าด่าด่าจนคิดว่านางสีดาน่าจะสะใจละก็เลยหันไปบอกนางสีดาว่าอะลักษมีตอนนี้ข้าก็ด่าพระรามให้แล้วเห็นไหมพระรามนั่งร้องไห้อยู่นั่นน่ะเอาเป็นว่าข้าคิดว่าเลิกแล้วต่อกันละกันนะเจ้าก็เป็นมารดาแห่งโลกมนุษย์ข้าคิดว่าเจ้าควรจะกลับไปอยู่กับพระนารายณ์ได้แล้วพระนารายณ์กับพระลักษมียังไงก็ต้องคู่กันนะนะนะสีดานะหายงอนเถอะนะข้าด่าให้แล้วนี่นะเอาหนาเอาหนาดีกันนะดีกันนะคะซึ่งนางสีดาตอนแรกก็บอกว่าไม่เอาข้าทำไม่ได้ข้าทนไม่ได้หรอกคือแบบข้าหน้าแหกขนาดนี้โดนสั่งฆ่าเลยนะจะให้กลับไปร่วมห้องกันเหมือนเดิมมันก็ไม่ใช่เรื่องไหมข้าก็เป็น strong woman คนหนึ่งก็รู้สึกถึงสิทธิสตรีระดับหนึ่งจะให้ข้ากลับไปแบบอยู่กับคนที่สั่งฆ่าข้าข้าแบบไม่โอเคแล้วทำไมมีคำว่าฆ่าเต็มไปหมดเลยนี่สอนคำพ้องเสียงหรืออะไรนะคะยังไงก็ตามช่างมันค่ะนางสีดาก็ปฏิเสธไปนะคะอย่างไรก็ตามพระอิศวรก็พยายามโน้มน้าวจิตใจนางสีดาใช้วาทศิลป์อย่างสุดยอดนะคะจนในที่สุดนางสีดาก็ยอมค่ะดังนั้นพระอิศวรนะคะก็บอกว่าเอาละในเมื่อเจ้าทั้งสองเชื่อฟังข้าแล้วยอมกลับมาอยู่ร่วมกันแล้วข้าก็รู้สึกว่าเพื่อความเป็นมงคลเจ้าก็แยกกันอยู่มานานข้าคิดว่าจัดงานแต่งงานขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในสวรรค์ดีกว่าแล้วเดี๋ยวข้าเป็นประธานในพิธีให้โอเคไหมทุกคนอ่ะมาจัดงานแต่งงานกันเถอะว่าแล้วนะคะพระอิศวรก็ไล่ให้พระอินทร์ค่ะไปเตรียมงงเตรียมงานอะไรเรียบร้อยนะคะแล้วก็จัดงานแต่งงานระหว่างพระรามกับนางสีดาขึ้นมาใหม่บนสวรรค์ค่ะทั้งคู่ก็เริงร่านะคะแต่งเนื้อแต่งตัวสวยออกมาจับไม้จับมือกันเรียกได้ว่าดีกันแล้วในที่สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นตอนที่บรรยายถึงพิธีแต่งงานบนสวรรค์อย่างยืดยาวเรียกได้ว่าสวยงามอลังการแล้วก็มีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นแบบเทวดานางฟ้าส่วนฝั่งพระรามก็มีน้องๆเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวมีหนุมานเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอะไรอย่างนี้ก็จัดกันใหญ่โตขึ้นมานะคะและทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาคืนดีกันค่ะและในที่สุดนะคะพระรามก็เลยสามารถพานางสีดากลับไปที่เมืองกรุงศรีอยุธยาซึ่งหลังจากกลับเมืองไปแล้วนะคะแน่นอนว่านางสีดาก็จะต้องมีความสุขมากๆค่ะก็วิ่งเข้าไปกอดลูกตัวเองสองคนก่อนเลยนะคะเพราะว่านางสีดาเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเจอลูกตัวเองมานานแสนนานนะคะเพราะว่าพระรามเอาลูกมาเก็บไว้ในเมืองไงใช่ไหมและหลังจากนั้นค่ะนางสีดาก็มีโอกาสเข้าไปฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆทั้งสามอีกรอบนึงนะคะซึ่งแม่ๆก็ร้องห่มร้องไห้กันประมาณว่าโทสีดาลูกกลับมาหาแม่นะแม่ขอโทษจริงๆเช้าวันนั้นที่พระรามสั่งฆ่าเจ้าเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องเลยรู้ตัวอีกทีก็คือพระลักษณ์กลับมาแล้วถ้าไม่อย่างนั้นนะแม่ก็จะช่วยเจ้านี่แหละมามามากลับมาอยู่กับแม่มาเดี๋ยวแม่จะปกป้องเจ้าเองนะคะซึ่งหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็เลยเหมือนกับดีกันแล้วก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยค่ะนางสีดาก็กลับมาอาศัยอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาร่วมกับพระรามอีกครั้งนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะเป็นอัน ไม่จบเรื่องรามเกียรติ์ค่ะอย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องรามเกียรติ์อันยาวนานของเราถึงหนึ่งร้อยสิบหกตอนนี้จะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเรายังเหลือเนื้อหาอีกหนึ่งก้อนใหญ่ๆนะคะซึ่งก้อนนี้จะเป็นก้อนสุดท้ายของเรื่องราวรามเกียรติ์ที่ดำเนินกันมาอย่างยาวนานและวิวเล่าเรื่องนี้มาเอาจริงๆก็สองปีกว่าๆแล้วนะคะทุกคนดังนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันที่สัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่พระรามเดินดงรอบที่สองจบแล้วกลับมาคืนดีกับนางสีดาจบแล้วจะมีเรื่องราวอะไรวุ่นวายกันเกิดขึ้นอีกนะคะแล้วใครจะต้องไปจัดการกับเรื่องวุ่นวายครั้งนี้ค่ะแต่สำหรับสัปดาห์นี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆก็น่าสงสารนางสีดาเหมือนกันนะคะนางสีดาผู้อุตส่าห์ตั้งใจไว้แล้วว่าฉันเป็นตายร้ายดียังไงก็จะไม่กลับไปดีกับพระรามอีกเพราะจริงๆพระรามนี่ก็ทำร้ายจิตใจนางสีดาโหดร้ายพอสมควรเลยนะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในเมื่อคู่รักกลับมาดีกันแล้วก็ก็ดีนะนะก็มีความถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรกันต่างๆค่ะเอาเป็นว่าเหล่าคนดูทั้งหลายก็อย่าเพิ่งโกรธแค้นพระรามอะไรกันขนาดนั้นเลยนะคะพระอิศวรด่าแทนหมดแล้วพระรามนี่ก็ร้องห่มร้องไห้หมดรูปไปแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูกันที่สัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะว่าแล้วจะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นขนาดไหนเป็นตอนจบของรามเกียรติ์ของเราค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ